นี่คือมายากลชุดสุดท้ายแล้ว โอม เพียง
โอ้โห เบื่อจริงๆเลยมายากลเล่นไม่หยุดเลย เราก็มีคาถาอาคมเหมือนกัน นี่แน่ เดี๋ยวเราจะเสกอะไรให้นะ นี่แน่ ไปเลย
อู้อะไรวะ น่าจะมีกระต่ายข้างในว้าวโอ้ยเฮ้ยนี่มันผึ้งนี่ว้าย
ไอ้ผึ้งมาจากไหนเยอะแยะ โอ้โห ไม่ไหวแล้วงี้ ไปก่อนดีกว่า
ว้ายผึ้ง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 
รอด้วย ผึ้งไล่ต่อย คราวนี้ลองคาถาใหม่ดีกว่า ได้มาสดสดร้อนๆเลย นี่แน่ โอ้มะลึกกึกกึยเพียง
โอ้อะไรวะทำไมมันหนักๆเฮ้ยว้ายงูกิงกอง อย่านะ อย่าสบตามัน เดี๋ยวจะกลายเป็นหินว้ายอ่ะกลายเป็นหินแล้ว
ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะคาถานี้สุดยอดไปเลย เดี๋ยวแถมให้อีกคาถาหนึ่งนะ นี่แน่
อะไรอีกเฮ้ยว้ายจรวดว้ายช่วยด้วย
ลาก่อนนะ นักมายากล